ซึ่งไอ้กราฟมาตรฐานตัวนี้เราต้องมีการทำเช็คด้วยว่า สารที่เราเอามาทำกราฟมาตรฐานเนี่ยถ้าวิเคราะห์ตัวมาแล้วเนี่ยมันได้ มันได้เท่าเท่ากันที่เราเอามาทำกราฟไหมนะครับ ส่วนที่สี่เป็นการทำซ้ำหรือการทำ duplicate การทำซ้ำเนี่ยเป็นการดูความแม่นยำ ว่าเราทำแม่นหรือไม่แม่น เมื่อกี้ก็สองที่เป็นการวิเคราะห์กลับคืนของสารหรือว่าการที่เราเอาสารที่เรารู้ความคุณที่นอนมาแล้วมามาทำเนี่ยเป็นการดูความถูกต้อง นะครับ ทีนี้คำว่า blank เนี่ยมันอาจจะมีอ่าอยู่สองรูปแบบ รูปแบบแรกก็เรียกเป็นเป็น reagent blank หรือ blank ของน้ำยาเคมี เป็นการตรวจสอบความบริสุทธิ์ของสารเคมีที่ใช้ โดยนำสารละลายที่ ที่เป็นสาร reagent ทั้งหมดเนี่ย มาทดสอบดูว่ามันมีสารที่เราต้องการวิเคราะห์อยู่หรือไม่ นะครับ อันนี้เราเราทำแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยทำกัน กันมากนัก ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำเป็น method blank มากกว่า ก็คือเป็นการตรวจสอบการปนเปื้อน ที่อยู่ใน ตัวอย่าง น้ำกลั่นหรือน้ำ ดี ไอ ที่เรามาใช้เตรียมว่า มีการปนเปื้อนของตัวอย่างที่เราวิเคราะห์ไหม โดยการวิเคราะห์ตัวนี้อาจจะทำแค่ครั้งเดียวในการทดสอบหนึ่งครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะวิเคราะห์หา ของแข็งในน้ำเอาเป็น เอส เอส ก็ได้เป็น เอส เอส ในน้ำ สมมุติเรามีตัวอย่างอยู่สิบตัวอย่าง เราก็ทำความความถูกต้องอันนี้แก้ครั้งเดียว นะไม่ต้องไม่ต้องทำทุกไม่ต้องทำสิบครั้ง ทำแค่ครั้งเดียวว่ามัน โทษที ทำแบงค์แค่ครั้งเดียวว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เอาโดยเอาน้ำ ดี ไอ น้ำกลั่นมา มาแทนน้ำตัวอย่างนะครับ ส่วน calibration check standard อันนี้มันเป็นการเช็คกราฟมาตรฐานที่ว่าเมื่อกี้ ก็คือพอเราได้กราฟมาตรฐานแล้วเนี่ยเราก็ต้อง มีการเช็คว่ามันเอามาใช้เอา สารที่เรามาเตรียมกราฟมาตรฐานนั้นมาวิเคราะห์ดูว่ามันได้ แล้วไปเทียบกราฟตัวนั้นว่ามันได้ใกล้เคียงกับที่เราเราเตรียมไหม นะครับ ซึ่งอันนี้เขามักจะทำ ทำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่าง สมมติมีตัวอย่างอยู่ร้อยตัวอย่างเราก็ทำสิบ อันที่เราจะเช็คกราฟมาตรฐาน นะครับ ส่วน duplicate duplicate เป็นการทำซ้ำ นะเป็นการทำซ้ำ เพื่อดูว่ามีความแม่นยำหรือไม่ ไอ้ตัวนี้อาจารย์ก็ว่าความเที่ยงตรงนี้อาจารย์ใช้เป็นความแม่นยำแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่สับสนเป็นความแม่นยำ duplicate เป็นความแม่นยำก็คือเราทำ สองซ้ำต่อหนึ่งตัวอย่าง โดยปกติก็จะทำสองซ้ำต่อหนึ่งตัวอย่าง แต่ถ้าตัวอย่างเรามีเยอะมาก เช่นมีเป็นร้อยตัวอย่าง ก็อาจจะสุ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำซ้ำ เช่นถ้าตัวอย่างเรามี สามสิบ ตัวอย่าง เราจะทำซ้ำแค่ ห้า ตัวอย่าง หรือ สิบ ตัวอย่างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำทุกๆซ้ำ ทุกๆตัวอย่างไม่จำเป็นต้องทำซ้ำ เพราะว่ามันจะเยอะมาก แม้ตัวอย่างเราจะเยอะและเสียเวลา นะครับ แต่ถ้าเราทำซ้ำแล้วผลการยอมรับเราไม่ได้ เราต้องทำตัวอย่างนั้นใหม่ทั้งหมด ก็คือผลนั้นยกเลิก ที่ทำมา ยกเลิก เพราะว่าถือว่าฝีมือเราไม่ได้แล้ว ผลไม่สามารถรายงานได้ โดยเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาของการทำซ้ำคือ duplicate ต้องมีเปอร์เซ็นต์การยอมรับตรงนี้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองต้องแตกต่างกัน ซ้ำที่หนึ่งกับซ้ำที่สองเนี่ยต้องแตกต่างกันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าอ่าตัวอย่างน้ำเรามี ซี โอ ดี ก็ได้ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร ตัวอย่างน้ำ หนึ่งร้อยเนี่ยเรามาทำสองรอบสองซ้ำ ซ้ำหนึ่งเราได้ เก้าสิบ ซ้ำที่สองเราได้ เก้าสิบเก้า ตัวเนี้ยมันถ้าคิดโดยดูด้วยสายตาเปล่าๆมันจะไม่เกินสิบละผลมันจะน่ายอมรับได้ แต่ถ้าซ้ำที่หนึ่งเราได้ เก้าสิบ ซ้ำสองเราได้ร้อย ร้อยห้า อันเนี้ยมันจะแตกต่างเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ผลเนี้ยมันก็จะไม่สามารถนำมารายงานผลได้ ทีนี้การรายตรงเนี้ยมันจะมีสูตรคำนวณอยู่ในการทำทำ duplicate ว่าจะมีค่าการยอมรับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดยังไง จะมีสูตรคำนวณคือสูตรนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ R ตัวที่ อาร์ พี ดี ก็คือเป็นเป็น duplicate นะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ตัวเดียวกัน นะครับ ในกรณีที่เราทำสองซ้ำเนี่ย อาร์ พี ดี ตัวเนี้ยจะเท่ากับ D คูณหนึ่งร้อยหาร M D คือผลต่างของผลการทดสอบสองครั้ง M คือค่าเฉลี่ยของผลการทดสอบสองซ้ำ สมมุติว่าเมื่อกี้ที่ใช้ตัวอย่างน้ำ ซี โอ ดี หนึ่งร้อย ถ้าเราทำซ้ำแรกได้ เก้าสิบ ครั้งที่สองได้ หนึ่งร้อยสิบ นะ ผลต่างนี่คือ ยี่สิบ และคือ D ยี่สิบ M ก็คือเฉลี่ยคือ เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อย ก็ หนึ่งร้อยสิบ ก็คือ หนึ่งร้อย M ก็คือ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น D จะเป็น ยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อย D เนี่ยจะเท่ากับ ยี่สิบ อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันเยอะมากนะครับ แต่ถ้าซ้ำที่หนึ่งเราได้เก้าสิบเก้าซ้ำที่สองเราได้หนึ่งร้อยหนึ่งค่าเฉลี่ยนี่คือหนึ่งร้อย ผลต่างนี้มันก็คือสอง ก็คือหนึ่งร้อยหนึ่งลบเก้าสิบเก้าคือสองก็คือตัว D นะครับ คูณหนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อย มันก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ มันใกล้เคียงกันมาก ผลก็เลยจะน่าเชื่อถือ เกณฑ์ในการพิจารณาตรงนี้นะครับอ่าเขาจะใช้เกณฑ์ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคิดเปอร์เซ็นต์ อาร์ พี ดี ตัวนี้ต้องไม่เกินสิบ เครื่องหมายบวกลบไม่เป็นไร ถ้าเราคิดบางครั้งเราค่าต่ำกว่าไปตั้งแล้วก็ลบด้วยค่าสูงกว่าเนี่ย ค่าใหม่เป็นติดลบ นะครับไม่เป็นไร แต่ตรงนี้ต้องไม่เกินสอง นะครับ ต้นสิบไม่เกินสิบ ถ้าเกินสิบแสดงว่าผลการทำ duplicate หรือการทำซ้ำตัวเนี้ย ฝีมือในการทำแลบเราไม่ดีผลเราใช้ไม่ได้ ถ้าเราทำแลบมาแล้วเราต้องยกเลิกการทดลองชุดนั้นทั้งหมดเราต้องทำใหม่ นะครับ แต่ถ้าเราทำทุกตัวอย่างสมมติเรามีแค่สามตัวอย่างเราทำซ้ำทั้งสามอันถ้าตัวอย่างไหนที่ซ้ำไม่ได้เราก็ทำแค่ตัวอย่างนั้นใหม่ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับเช่น ในการวิเคราะห์ ซี โอ ดี ตัวอย่างน้ำ ถ้าซ้ำแรกได้ ห้าสิบหกจุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ซ้ำที่สองได้ หกสิบจุดห้าสาม มิลลิกรัมต่อลิตรจงหาว่า ซี โอ ดี เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ การวิเคราะห์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้หรือไม่ถ้าเราเทียบกับการทำซ้ำ อันนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ใช้สมการเมื่อกี้เลยเปอร์เซ็นต์ อาร์ พี ดี เท่ากับ D หาร M คูณหนึ่งร้อย D ก็คือผลต่าง ห้าสิบหกจุดศูนย์ห้า กับ หกสิบจุดห้าสาม และหารด้วยค่าเฉลี่ยซึ่งในเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบแปดจุดสองเก้า เพราะฉะนั้นตัวนี้คิดมาแล้วเนี่ยจะเท่ากับลบ เจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ลบเนี่ยไม่ต้องสนใจ ให้มันอยู่ในช่วง F ก็เรียกเป็น absolute สิบ นะครับเครื่องหมายด้านหน้าตัวเลขไม่เป็นไรเพราะว่าที่มันเป็นลบเพราะว่าเราค่าต่ำต่ำมาตั้งแล้วลบด้วยค่าสูง นะครับ แต่ว่าค่าที่ได้คือ เจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ในการทำซ้ำที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือต้องไม่เกินอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอันนี้ผ่านเกณฑ์ตัวนี้นะผ่านเกณฑ์การทำซ้ำไปละ นะครับ ทีนี้เกณฑ์การทำซ้ำจารย์อ่าให้เพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า ในการ ในการรายงานผลในกรณีที่เรา เรา ทำซ้ำสองตัวอย่าง เวลารายงานผล เราต้องรายงานค่าเฉลี่ยนะครับ สมมติว่าตัวเนี้ยค่า ซี โอ ดี เราทำซ้ำได้ซ้ำหนึ่งได้ห้าสิบหกซ้ำสองได้หกสิบ เวลารายงานผลเนี่ยจะมีสองค่าจะเลือกรายงานค่าไหน รายงานค่าใดค่าหนึ่งไม่ได้แต่ต้องรายงานเป็นค่าเฉลี่ยว่า ผลการวิเคราะห์ ซี โอ ดี ครั้งนี้ได้เท่ากับ ห้าสิบแปดจุดสองเก้า แล้วก็ผ่านเกณฑ์ในการทำซ้ำก็ยอมรับได้ ในการรายงานผลจริงๆมันต้องมีการทำซ้ำกับความถูกต้อง เมื่อกี้ความถูกต้องอาจารย์ลืมบอกเกณฑ์ในการพิจารณาไปนะครับ การพิจารณาเกณฑ์ความถูกต้องเนี่ยเขาจะดูว่าเราทำถูกต้องเนี่ยจะใช้เกณฑ์ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าถ้าความถูกต้องอยู่ในเกณฑ์เนี่ยแสดงว่าผลการวิเคราะห์เราน่าเชื่อถือเรารายงานได้ และการทำซ้ำต้องอยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งจะต้องใช้ของเกณฑ์เนี่ยต้องเข้าเกณฑ์ทั้งคู่ถึงจะรายงานผลได้ ถ้าความถูกต้องไม่เข้าเกณฑ์เราก็ไม่สามารถรายงานผลตัวนี้ได้ การทำซ้ำไม่เข้าเกณฑ์ก็รายงานไม่ได้ มันต้องอยู่ในช่วงทั้งคู่